สวัสดีครับ เช้านี้ หลายน้ำปูเสร็จเราก็มาเก็บเห็ดกันนะครับ ปลูกผักไว้กินเองนะอันนี้
นี่จ้า
ปลูกผักกินเองเก็บยังไง
อ๋อ
อ่าลองเก็บไปดูดิ
เราก็ เราก็โยกโยก <laughs> โยกก็ไป
นี่เลือกนะครับ
นี่ออกมาเป็นเห็ดแล้วนะ
อ่านี่รากติดออกมาแล้วนี่นะนี่เก็บ
ค่ะ
ที่ถูกต้องนะ
แล้วก็เราก็ขูดของเก่าออก
นะที่มันดึงออกมาไม่หมดอ่า
นะคะ
มีตรงไหนอีกโน่นนั่นแหละ
อันนี้อืม แล้วก็แต่งไปด้วยด้วย แต่งไปด้วยนะคะ
อืม อ่า
ของเก่าก็ขูดออกก่อนนะ
อืม
เดี๋ยวมันจะได้แตกออกมาให้เรากินอีก
อืม
นะคะ
แค่นี้ก็กินไม่พอกินไม่หมดแล้วแค่นี้นะ
อ่ะ
เนี่ยอ้วนๆสวยๆเลยดูนะ
มีเมนูอะไรเนาะวันนี้เรา
อืม เดี๋ยวไปนึ่งเห็ดกัน
นึ่งเห็ดเนาะเออใช่นึ่งเห็ดอุ้ยเรา
อืม
อืมอยากกิน อยากกินปลานึ่งอ่ะ
เดี๋ยว มีนึ่งเห็ดมีผัดเห็ด อืม เก็บเห็ดครับ เยอะมาก อืม อืมลองเก็บทุกวันนะครับเห็ดนี่ มีพื้นที่ข้างบ้านปลูกได้สบาย อืมไม่ยากนะครับไม่ยาก
อยู่ที่เราตั้ง
อ่อนกลมๆน่ากินทั้งนั้นเลยครับ อืมใครที่ชอบกินเห็ด อืม
เห็ดภูฐานนางฟ้า
อันนี้เห็ดอะไรนะ
เห็ดนางฟ้าภูฐาน
อืมเห็ดนางฟ้าภูฐาน
<laughs> โอ้พี่ก็ไม่เล่นมุกเลย
อืมนี่ครับดูเป็นไงครับนี่แค่เก็บมานะ นี่แค่ไม่กี่ก้อนเองนะครับเนี่ยไม่กี่ก้อนแค่มุมเดียวนะครับเนี่ยดู อันนี้จะได้เห็ดเยอะมาก อย่างแรกก็คือ เอาไว้กินแล้วก็เดี๋ยว ไว้แจก อ่านี่นะครับใครที่ชอบกินเห็ด
ช่วยเก็บเห็ดหน่อยแล้ว
อืมอืม อืม แมวมาดูนะครับว่าเราทำอะไรกันอยู่
นี่
นี่